รถป้ายแดงมือเดียวไมล์ ห้าพัน โลนะครับผมคันนี้อายุงานใช้งานแค่ สอง เดือนนะครับเจ้าของป้ายแดงมือเดียวนะ ซื้อเงินสดหนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับวันนี้ซื้อกับจ่านะครับหนึ่งล้านหกแสนนะครับหกหมื่นเก้าพันบาทนะฮะถูกกว่าป้ายแดง สองแสนนะครับไมล์แค่ ห้าพัน โลอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยคันนี้นะเป็นโตโยต้านะครับผม Fortuner นะครับผมนะตัวใหม่เลยนะ สองจุดแปด นะครับผมนะไฟหน้านะครับนี่ daytime สวยๆครับไฟสว่างจั๊วะเลยนะฮะนี่ไฟตัดหมอกติดแล้วนะครับด้านหน้ามีกล้องนะครับนี่หนึ่งตัวป้ายแดงไมล์ ห้าพัน โลนะครับล้อเดิมโรงงานแบบนี้นะฮะสวยๆเลยนะครับกระจกมองข้างมีกล้องนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับไฟเลี้ยวในตัวนะครับโครเมียมดำๆสวยๆนะครับด้านในนะครับฟังก์ชันเยอะมากนะครับยังไงถ้าใครสนใจก็ใน Google นะครับผมนะ ลำโพงครับเป็น เจ บี แอล นะครับกระจกไฟฟ้าทั้งระบบปกติพับได้นะครับปุ่ม push start กุญแจรีโมทนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับปุ่มล็อกความเร็วนะครับเลขไมล์หน้าจอ ห้าพันแปดร้อย กิโลเมตรนะครับด้านหน้าก็จะเป็นจอสัมผัสนะครับตัวนี้เลือกฟังก์ชันได้เยอะมากครับผมนะก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะก็มีกล้องทวงกล้องถอยรอบทิศทางเกียร์ออโต้นะครับผมนี่ปุ่ม เอ่อ Eco Sport นะครับปุ่ม Normal ปุ่มสปอร์ตครับมีเลือกโหมดการขับขี่นะครับแล้วก็นี่ครับปุ่ม โฟร์ wheel drive นะฮะเป็นขับสี่นะแอร์ดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับก็วางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับแล้วก็ด้านบนนี่ไฟสวยมากนะครับแบบนี้ฮะสวยสว่างครับแล้วก็มียันกันผีให้ด้วยครับ <laughs> นะอันนี้เจ้าของนะครับไปเจิมมาเป็นมงคลไปแล้วนะฮะนะครับไมล์น้อยไมล์แค่สองเออห้าพันโลนะครับรถนะครับเบาะนี่ เป็นปรับไฟฟ้านะครับผมนะทั้งคนนั่งนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับนะสองฝั่งเหมือนกัน นะครับผมนี่นะครับแล้วมาดูนี่ด้านหลังครับบอกเลยคันนี้จ้าบมากนะครับ นะจ้าบมากๆนะครับจ้าบมากนะครับมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับฝั่งนู้นนะครับนะแอร์ด้านบนก็มีนะครับปรับจากด้านหลังได้เลยครับแบบนี้นะครับอ่านะครับล้อเดิมสวยๆครับนะคันนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ Legender นะครับ สองจุดแปด นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถแค่ ปีเดียวไม่ถึงปีนะครับจัดไปนะครับนะครับประตูไฟฟ้าเปิดอย่างนี้ได้เลยครับนะ control ได้จากรีโมทนะครับหรือว่าจะปรับมือก็ได้นะครับท้ายสวยๆนะท้ายเดิมรับประกันนะครับคันนี้น็อตไม่ขยับนะครับเดิมๆโรงงานนะครับนะเวลาปิดนะครับกดลงนี้เลยก็ได้นี่นะกดนี่อ่ะกดลงไปนะครับฟังก์ชันเดี๋ยวค่อยว่ากันเยอะมากนะครับมาดูฝั่งซ้ายครับนี่ นะครับรถสวยมากครับเลขไมล์แค่ ห้าพัน โลครับนะกระจกนี่พับได้ครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับนะฮะอาจจะไม่ทันบางส่วนก็ขออภัยครับนะห้องเครื่องก็จะเป็นเครื่องเดิมโรงงานนะครับผมนะเอ่อแล้วก็เบรก เอ บี เอส ครับผมแล้วก็จะมีเพจเดิมทุกอย่างนะครับคันนี้การันตีให้นะครับผมนะไม่มีนะครับน็อตไม่ขยับนะฮะเบอร์โทรจ่าเข้มใต้คลิปโทรหาได้เลยฮะเดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว